คำถามที่พบเจอบ่อยมากที่สุดนะคะก็คือ ผมบางผมเส้นเล็กทำยังไงถึงจะทำให้ผมดูหนาขึ้นได้คะคำตอบนะคะก็คือการดัดวอลลุ่มช่วยได้นะคะ อย่างเช่นคุณพี่ท่านนี้นะคะ ก็มีปัญหาผมบางเช่นเดียวกัน แล้วที่สำคัญผมเส้นเล็กด้วยนะคะทำยังไงจะทำให้ผมพี่เยอะได้ ก็เลยอยากจะลองดัดดูนะคะ แล้ววันนี้บีเน่เราก็ดัดวอลลุ่มปลายให้นะคะนี่ และนี่ก็คือเป็นการล็อกโกรกนะคะคือทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเนี่ยเราก็นำมาเป็นรีวิวเพื่อให้ลูกค้าชมในวันนี้นะคะอะพอ แล้วเราก็เป่ากระจุยกระจายแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ทรงที่สวยงามนะคะ เป่าโคนให้แห้งนะคะ พอโคนแห้งไปเริ่มหมาดก็เซตทรงตามที่เราต้องการ ผมก็จะเป็นวอลลุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวอลลุ่มเนี่ย เราต้องการวอลลุ่มมากน้อยแค่ไหนเราสามารถกำหนดเองได้ด้วยนะคะ